สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะกิน ขนมจีนคลุกน้ำปลาร้าใส่พริกป่น แล้วก็กินกับพริกทอด แล้วก็พริกสดคั่วน้ำมันนะคะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่เราเคยไลฟ์ใน TikTok แล้วก็เราก็นำมาตัดใหม่ แล้วก็มาลงใหม่เผื่อใครไม่ทัน
น้องเลยคิดว่าสวยเลยอะไรดีกว่า
ดูไลฟ์เนี้ยเราก็เอามาลงให้ดูย้อนหลังนะคะทุกคน
ฟิลเตอร์ช่วยเราได้ อะไร อันนี้พริกอันนี้อร่อยมากเลยเตอร์
พริกไอ้เขียวๆที่ป้าเหน่งเอามาจากบ้านนะ
อืมเอามาย่างแล้วอร่อยมาก จริง อันนี้พริกป้าเหน่งมาจากชัยภูมิเหรอ
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ ป้าเหน่งเอามาจากบ้านเอามาจากตลาดซื้อตลาด
มันคือ หอมนะ ไม่ได้บอกก็มาตำ แจ่ว <laughs> แต่เอามาคั่วกินหมด
ไม่เป็นไร
ตำน้ำพริกขี้กา
อืม อ๋อ ไม่ถึงเอาพริกไอ้เนี่ยไป กิ้งกับเกลือแล้วก็ไปย่างใช่ไหมมันจะอร่อยใช่ไหมอืมเดี๋ยวต้องลอง
นางมาแล้วเหรอ เอาว่านางมาแล้วโกเลโกเลเลยเหรอ
เอาเค็มๆมันๆอร่อยนะอืมเดี๋ยวต้องลองแล้วแหละ เดี๋ยวเอาจานก่อนนะหายไปไหนนะ
อะไรครับจานจานช้อนส้อมอยู่ไปเลย
อ่านี่ กินได้แล้วเหรอป้า
ได้แพรก็ใส่น้ำปลาร้าไปอีก
พี่ฝนไม่แค่นี้สิ
นี่ในกระปุกกันเอง เออ พอไหม เอาไปเทเขาเห็นเลยแพร แต่น้ำปลาร้านี่เราปรุงมาแล้ว
น้ำปลาร้าเราเอง
น้ำปลาร้าเราเองยี่ห้ออะไรเจ้าก็ว่าไปเจ้าอย่าไปอ่านตามขวดเลย
พริกหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ทันกินเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคั่วแล้วโขลกให้ใหม่
กินแล้วนะหิวแล้ว
กินเลย
เข้ามากี่คนแล้ว
หนูจานข้าวตั้งแต่เก้าโมงหนูมันไปไหนจานข้าวเนี่ย
ขนาดนี้ก็ยังอ้วนอ่ะที่ดูดิกินข้าวจานนิดเดียว
เอาคนมีอันจะกิน เขาบอกว่าราศีเรายิ่ง อ้วนยิ่ง
อือหือพริก
อันนี้พริกที่เขาแถมอะไรมา
ก็มารวมๆกันเลย
เออ
เอาพริกเขียวไว้นั้นหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอเค
ฮะ ครับ
พริกหยวกสดแบบนี้กินไหม
อ๋อโอเค
พริกอันนี้อร่อยมากเลย
ครับพี่
ไม่ใช่ใส่อันนี้หรอน้ำยาป่า
ผสมกันนะ
อืม
แปดเมตรน่ะทำงานแปดเมตรต่อขึ้นฝ้าเนี่ย
ใส่น้ำปลาร้าไปเลย
อ๋อ
บีบมะนาวหน่อย
ครับครับ
อืม
น้ำยาป่า
อันนี้มือสะอาดแล้ว ดูดจนสะอาดแล้ว
โอ้เดี๋ยวเราชุดเชื่อมมาเว้ย
ไม่สน
เข้าแฟนเพิ่งเข้าแฟนเลยกู ฝ้าอีกรอบนึง แล้วเอาชุดเชื่อมลงมา เอาท่อตัวเก่าไปใช้กับตัวเก่าใช้สูตรมัน
มะนาวแพงเนาะ
สามลูกยี่สิบจ้า
อะไรที่
ไป
ที่บ้านหนูตั้งลูกละสิบบาท
เออมันเป็นเรื่องปกติหน้านี้นะมะนาวไม่ต้องไปซอนซีเรียสมัน หน้านี้เราก็พยายามกินพวกยำๆให้มันน้อยๆหน่อย
เจ๊กิน
ได้สิ
ได้นิดเดียวไม่ใส่ ลืมว่ามีขนมจีนเนาะ แต่เจ๊ว่ากินข้าวนิดเดียวอืม
อืมตักใส่นี่ สองช้อน
อืม
ก็เหลือแล้วกู
โอ้ โอ้มีแต่พริก
ไม่ชินดีเหรอ
ชินแต่ว่ามัน ชินอะชินแต่ว่ามันก็แบบ มันก็จะรู้สึกแบบโอ้ยเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะนิดเดียวเจ๊ก็เผ็ดแล้วนะ ปลากะละมัง
มาป้า โอ้โหป้ากินเป็นกะละมังไง
กินน้อยๆไม่สะใจ
อืม
อร่อยไหม
ยังไม่ทันกินเลย บีบมะนาวไปแล้ว
มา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 
อืม
มาแซ่บด้วยกัน
อะไรคะป้า
โอ้ กล้วยบวชชีขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
บวชชีร้อน
กล้วยที่บ้านออร์แกนิก
ๆออร์แกนิกกล้วยกล้วยคือต้นนั้นใช่ไหมคะ
นู่นน่ะที่บ้านที่สระแก้ว
ไม่ต้นที่เคยเอามาฝากใช่ไหมที่ลูกเยอะๆ
ใช่ใช่ ยาย
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่น้ำยาหนมจีนไม่ตักให้ เอามาอุ่นแค่เนี้ย
ตรงไหนคะ
ไม่ถุงเดียว
ถุงเดียวค่ะ
ป้าเหน่งมาเอามาถุงเดียวเหรอ
ถุงหนึ่งให้นุ่นไปไง
อืมแล้วก็จะกินได้ไหมเนี่ยเผ็ดปะเนี่ย
มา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 กินด้วยกันใครเป็น เอฟ ซี น้องแพรมาดูวันนี้น้องแพร กินพริกโชว์อีกแล้วนะคะ มีทุกพริกเลย พริกจริงๆของจริงค่ะเป็นพยานพริกของจริง
นมจีนยืนกิน นี่ขนาดแกนั่งแกเจ๊ยืนนี่แกยังจะสูงกว่าเจ๊เลย
เออมันต้องใช้มือได้อรรถรส
อืม
เพิ่มน้ำปลาหน่อยไหม
อืมมันก็เค็มนะ
ป้าชิมดิป้าป้าชิมดิ
เออเค็มเลย
ลองชิมเด้
โอ้
เอา
ขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมาแล้วมือใครมือมันปากใครปากมัน อืมแพรส่งป้าเข้าโรงพยาบาลด้วยนะ
อืมอืมยายทำไมเจ้ากล้าชิม ยายทำไมเจ้ากล้าชิมอ่ะ
โว้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงป้าแม่อร่อยเหรอ
พริกพริกมาเป็นสวน โอ้
มันเป็นยังไง อร่อยไหม เผ็ดสิ
เผ็ดมาแล้วมาเหลือ
เผ็ดแต่เผ็ดว่า หันมาวิวไม่สวย
ตัวจริงของจริงไม่ได้ใช้ stand-in
มันขนาดนั้นเลยตี
อื้อหือ เผ็ดแทน ยาย วานหยิบน้ำเปล่า
กินแบบเนี้ยไม่ต้องกินน้ำด้วย มันต้อง
มันเผ็ดอ่ะ
มันต้องอยู่กับรสชาติของมันเป็นนานๆสักสองสามชั่วโมง
โอ้ไม่เอามันเผ็ดอ่ะเนี่ยขนาดกินแบบแบบธรรมดาแบบไม่ได้ใส่พริกอะไรนะก็ยังเผ็ด
เอามอบให้อีกหนึ่งกระปุก เอาไป
อืม ขนาดนี้ยังเผ็ดนะยาย
อืม
มาก
เลยจ้ะ
ถ้าค่อยนั่งไอ้นี่ใช่ไหมเขาก็เตี้ยกว่าแพรนะ ขนาดยืนยังจะเตี้ยกว่า โอ้ย เปิดพัดลมไหมเตี้ยเปิดให้ร้อน
ถึงเราจะเผ็ด เราก็ยังมีทุเรียนปลอบใจ
ร้อนไหม ไปเลย
เห็นหน้า เสียชาติเกิดได้คนไม่กินทุเรียน
เออไอแอร์ตัวที่ติดเนี่ยมันอยู่ฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้ครับ
ฝั่งทางโน้นค่ะ
ฝั่งทางโน้น
ค่ะฝั่งทางโน้นห้องริมโน้นเลยค่ะ
อ๋อข้างหลังเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะข้างหลังเนี่ยค่ะ
มีความรู้สึกเผ็ดบ้างไหม
เขาไม่เผ็ดป้าเผ็ด
เขา ป้าเผ็ด
ได้เคยเห็นหนูเผ็ดไหม
ไม่อ่ะไม่เคยอ่ะตั้งแต่นุชนี่มาก็ไม่เคยเห็นเขาเผ็ดเลยค่ะ
เขาไม่เผ็ดแต่ป้าเผ็ด ป้าต้องหาตัวพึ่งด่วนเลย
นั่นก็คือ
ป้าต้องหาตัวช่วยเลย
แพรต้องเชิญแบบเชิญเจ้ป่ะ มันจะมีตัวบุกตัวไหน
เข้ามากันกี่คนนะคะเข้ามากัน ถ้าครบหนึ่งพันคนเมื่อไหร่น้องแพรจะเต้นโชว์
ใจเย็น
น้องแพรจะเต้นโชว์
เต้นไม่เป็น
มันต้องเชิญเจ้ตรงไหนวะ
ถ้าคนดูครบหนึ่งพันเมื่อไหร่น้องแพรเขาจะ
ดูเพลินมากเลยขอบคุณค่ะ
แนวแนวแนวแน ว
บ้านหนูกินหมดไหม
เหลือเลย อันนี้พริกขั่วนะคะอันนี้พริกขั่ว วันนี้จะเสียงดังไปหน่อยนะคะพอดีช่างมาทำแอร์แล้วนกมันก็ร้องด้วย
บอกหลังต้องพาไปดูไร่นะ
อืม
ไร่ที่ปลูกพริก
อืมพาไปกินพริกสดๆจากต้นเลยเนาะ
ช่าง ถ้าจะขึ้นหลังบ้านนั้นป้าว่าขึ้นไปไปหลังไอ้เจอได้หลังบ้านมันเชื่อมกันเลย
โอ้ยเผ็ด
อะไรกินอะไรใส่พริกเหรอ
มันแพ เออมันจะใส่แอร์มันจะอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ใส่อะ ไม่ได้ใส่แต่ว่า
แค่ขึ้นไปหลังบ้านดูนะ
น้ำยามันเผ็ดอยู่แล้ว
ว่าว่ามันจะว่ามันจะดวกขึ้นยังไงป้าว่า คือแล้วแล้วแต่ช่างแล้วแต่ นี่จะมาขึ้นฝั่ง ตรงนี้ก็ได้
เวลาแพงต้องเอาให้หมดต้องรีดน้ำออกมาให้หมด
ป้าไม่กินเหรอ
กินทุเรียนก่อนเผ็ด
โอ้โหเจ้าก็กล้ากินเนาะ
ลองไงเดี๋ยว เอฟซีไม่รู้
โอ้โหไหนดูดิ คำ
เจ๊ลองดิ โอ้ยใหญ่ๆหน่อยสิ
โอ้โหใหญ่ไม่ไหว
มันไม่รู้สึก
ใหญ่ไม่ไหวจะปวดท้อง
กินนะครับ กระเพาะทะลุเลยนะใครใครกระเพาะไม่ดีทะลุเลยนะ
เนี่ยนะแค่นี้นะ โอ๊ยไม่
มีตักแล้วมาคืนด้วยเหรอเจ๊
ป่านนี้ยังซีดไปหายเลย
มันเผ็ดมากเลยนะเนี่ยแพรเนาะ ปกติไม่เคยลองกับเขานะว่าแบบ
มันเผ็ดเพราะมันเป็นพริกไอ้
ปกติไม่เคยลองกับเขาว่ามันเผ็ดยังไง
กะเหรี่ยง
แล้วนี่ลองให้ทุกคนดูว่าเออเขากินจริงแล้วก็แบบเผ็ดจริงอ่ะ อือหือ มันมีความอร่อยตรงไหนเนี่ย
ไม่อร่อยเหรอ อืมก็ว่ามันอร่อยมาก มันแห้ง
อืม เผ็ดมาก
เปรี้ยวๆ เจ๊อย่าเพิ่งดื่มน้ำเจ๊ต้องซึมซับรสชาติมันเป็นนาน
ไม่มันเผ็ดแบบ เผ็ดแบบแสบๆเผ็ดแบบ
ป้าเผ็ดจริงๆหนูป้าเผ็ดจริงๆกินได้คำเดียววิ่งหาทุเรียนเลยอะ
ๆของป้า
เรื่องของเรื่องป้าอยากกินทุเรียนขอบคุณนะคะที่ชมว่าป้าน่ารัก
ป้าน่ารัก
ถ้าหนึ่งพันคนเมื่อไหร่นะป้าจะเต้นโกโกวาให้ดู
เผ็ดอะ
ขอบคุณน้องน้องมาลีมาริสา
อืมป้าตาดีเนี่ย
ดีเลย สีตาหนู
ผีตา
อยากให้เจ๊อ่านนะ
มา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  วันนี้กินโชว์แบบสดสดจัดจะเราไม่ต้องไปร้านค้าไม่ค้าจะได้ไม่ต้องด่าว่าอินนี่มาพริกกูหมดเป็นกิโล
ร้อยคนได้ไหมป้าอยากดู
ร้อยคนเองเหรอเออมาริสาป้าอันนี้ต้องขอคิดดูก่อนนะถ้าร้อยคนถ้าร้อยคนเอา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 ครึ่งหนึ่งได้ไหม
เต้นถึง
ป้า
มาริสามาเต้นด้วยไหม
มัน อีกหกคนก็จะร้อยแล้วนะป้าใจเย็น
ป้าร้อยหนึ่งก็โชว์ไปเถอะ
เตรียมเพลงไว้
โอ้ยร้อยเดียวเองเหรอป้าว่าจะได้สักถ้ามีคนดูสักพันคนป้า ป้าจะเต้นใครอยากให้ป้าเต้นอะไรคอมเมนต์มานะ
ป้าสายเต้น entertain
เอ้ยน้องแพรป้าพูดผิดน้องแพรจะเต้นให้ดู
ว่าอย่ากลับคำ
เผ็ดอะ
มามามาอร่อยมากอร่อยมากอร่อยแต่ว่ามันก็เผ็ดน่ะแต่มันก็อร่อยเนาะ
อร่อยไหมป้าทำจริง
อร่อย แต่มันก็เผ็ดน่ะ
เผ็ดมันมันไม่อร่อยอะ
อืม
อย่าไปโกหกเขา
มันคือมันเผ็ดเนี่ย
พริกที่ไหนที่คลุกขนมจีนที่ไหนจะอร่อยอาถามจริงดิ
อ้าว
เนี่ยขนมจีนซาวน้ำปลาร้าให้ดูแล้วนะวันนี้น่ะ
มันมีแต่ความเผ็ดอะแล้วเขาก็แบบ
ใช่ค่ะวันนี้น้องแพรกินขนมจีนค่ะ
จืด
ปากพูดไม่ได้ตอนนี้กินพริกอยู่ กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ
เราอ่ะคนแพ้อร่อยแต่เจ๊อะไม่อร่อยแบบเนี้ย
ใช่ไหม
ที่ใช้มือกินมันได้อรรถรสค่ะ ใช้ช้อนมัน มันยังว่าแล้วมันเรากินคนเดียวอ่ะ ไม่ไม่ได้ไปกินร่วมกับใคร ใช้ช้อนก็ได้แต่ว่าอย่ากินมือ
เปิดมือ
อ่าขอโทษทีค่ะคุณโจไม่อนามัย แต่ป้าล้างมือเรียบร้อยแล้ว โอ้ยถึงร้อยแล้ว น้องตูมตาม ถึงถึงร้อยแล้วให้ป้าเต้นแล้วเหรอ
ยอมรับรสเผ็ด รสเผ็ดปกติดีไหมคะพี่แพรดูพี่กินทุกคลิปไม่เคยเผ็ด
ใช่ค่ะ กินมืออร่อยค่ะ มันมันแล้วแต่มุมมองคนนะเนาะอ่า ใครว่าอ่าไม่สะอาดก็ ป้าก็ว่าสะอาดนะเพราะป้า <coughs> ล้างมือน่ะ
ถ้ากินที่บ้านก็ก็ใช้มือได้เนาะ
เออเรากินที่บ้านเราไม่ได้ไปกินข้างนอก แต่ถ้ากินข้างนอกเราก็คงไม่ ไม่มุมมามแบบนี้หรอก <laughs> สรุปกูมุมมามใช่ไหม <laughs> แสบท้องไหมน้องแพร ไม่แสบ แพรไม่แสบ
ป้าเคยเห็นอยู่แสบไหม
ไม่เคยเห็นตั้งแต่กินด้วยกันเนี่ยเขาไม่เคยแสบเลยนะ เขากินแบบเขาเป็นปกติของเขาอ่ะ
เธอต้องพาเธอเซ็นท่าหนู
ใช่ค่ะกินมืออร่อยครับตูมตามครับ
เธอต้องพาเจ้ไปเซ็นทรัลหนู
แบบโทรศัพท์ใช่ไหม
อืม
ไม่เผ็ดเลยค่ะ น้องแพรไม่มีความรู้สึกว่าเผ็ดไอ้ที่เขาเผ็ดคือกระเทียมค่ะ ให้เขากินกระเทียมกีบเดียวน้ำตาแตกเลย
กระเทียมเผ็ดกินไม่ได้อะ
ใช่ค่ะ เรากินอยู่บ้านค่ะ กินอยู่บ้านไม่ได้ วันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอก กลัวโรคกลัวโควิด
พี่ท้องเสียบ้างไหมคะเวลากินเผ็ดไม่อ่ะ
เปรี้ยวก็ไม่เสีย เนาะ ปกติแพรก็ไม่เคย
เขาชอบเปรี้ยวกับเผ็ด แต่เค็มเขาเขาเขาไม่กิน
ไม่เคยท้องเสีย
เค็มกับหวานก็ไม่เอา
เค็ม
ไม่กินไม่ไม่กินเค็มกับหวานเลย
อืมเมื่อไหร่เนาะจะถึงหนึ่งพันเนี่ยป้าอยากเต้นนะ มาริสา ไปยังมาริสายังอยู่ไหมเนี่ย
โหคำเดียวรู้เรื่องเลยของแพร
ท้องไม่เสียค่ะ
ไม่เคยท้องเสียสักที
อือหือ อันนี้คั่วคั่วใหม่ๆแล้วพริกพริกเราก็คั่วเองนะ เราไม่ได้ เราไม่ได้ซื้อของตลาดพริกเราก็ปลูกเอง เราปลูกที่ไร่ค่ะ เรามีไร่อยู่ลพบุรีค่ะ อันนี้ให้คนงานดูอยู่
เต้นเลยป้าจะสองร้อยแล้ว
มาริสาอะไรมาริสา
เต้นเลยป้า
ป้าขอกล้วยกล้วยบวชชีหน่อยป้า
เอางี้ละกันมาริสา เอาจากห้าร้อยห้าสิบอะ
ป้า ขอขอของหวาน
หยวนหยวน
ป้าขอกล้วยบวชชีหน่อย
โอ้
ไม่ใช่หนูนะ
นาลีจำศีลก็มีนะคะ เมนูของเราวันนี้
กล้วยบวชชีค่ะ อืมก็เบอร์ชีป้าน่าอร่อยมากเลย
สวยค่ะ น้องแพรเป็นคนสวยค่ะ สวยมากตัวจริงยิ่งสวย เป็นคนใจดีด้วยแต่ด่าเก่งชะมัด ลูกบอก <laughs> เปล่าพูดเล่นค่ะ
จุดแข็งอยากเลี้ยงลูกในเชิงบวก
อืม
บวกกับลูกทุกวันเหรอ
วันนี้ไม่โดนแม่ค้าว่าค่ะ เพราะกินอยู่บ้านเราเอง
อืม
อืม อืม กล้วยบวชชีอร่อยมาก
น้ำปลาร้าค่ะ น้ำยำขนมจีนเราใช้น้ำปลาร้าเราต้มแล้ว น้ำปลาร้าเราต้มเองค่ะ ต้มแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ ไม่มีแบรนด์นะคะ ต้มแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ อยากกินเมื่อไหร่เราก็เอามายำกินเลยค่ะ
ไม่ต้องสนใจคนข้างๆเลยต้องน่าสงสารกินมาก
เอา อีกมือไหม เลียครบห้ามือยัง เอาเลียเอ็ก แซ่บหลาย
พริกมันติดเสียดาย
แซ่บนัว แซ่บนัว
แสบไหม แสบไหม
หมายถึงแสบมือเหรอไม่แต่กระเทียมมาแสบ
อืม เออ
กินพริกแล้วน้องแพรบอกรู้สึกอร่อย ถ้าไม่มีพริกแล้วก็จะกินข้าวไม่ได้ อาหารของเขาคือข้าวกับพริกป่น
แต่กระเทียมไม่เอาเผ็ด
เขาไม่กินกระเทียม
กินได้แต่มันเผ็ดเผ็ดอ่ะ
มันเผ็ดแบบแสบปากเลยใช่ไหม
มันเผ็ดแบบ น้ำหูน้ำตาไหลแบบปากบวมหมดเลย
แซ่บหลาย แซ่บหลาย ตุมตามมาเด้อ อยู่ไกลไหม บ้านอยู่ไกลไหม ถ้าใกล้ๆมากินนำกันเด้อ
สามร้อย
โอ้ย ห้าร้อย มาริสา ป้า ป้าขอห้าร้อย
ป้าขยับไปเรื่อย
เออ ถ้าคน ถ้าคนเข้าดู วันนี้เอา เอา เอา ที่แรกว่าหนึ่งพัน ทีนี้พันหนึ่งกลัวมันจะสี่โมงเย็นคงไม่ถึงมั้งคนดู เอาทั้งห้าร้อยมาริสาเนาะ ป้าเต้นให้ดู แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บอีหลี
ทิชชู่อยู่กับป้า
มันต้องกินกับผักอีกอย่างหนึ่งของ
ผักอะไรคะ
ผักแพ้วเหรอผักแพรว
ผักโอ้ยมีจัดให้
หน้าปากหน้าบ้านเรามีนี่
จัดให้
อย่าได้ตา ที่ไรงามมากค่ะแพรว
จริงปะ
เดี๋ยววันไหนจะไปแพรก็ไปกินพริกสดๆจากต้นเลยนะ
ต้องกินกับนี่เนาะ
อืม
กินกับ อะไรวะไส้กรอกอะนะ
เออเออเหมือนป้าทำนะ
แบบ
<laughs> เด็ดจากต้นนะ อืมกล้วยบวชชีอร่อยมาก
ไปซื้อกินต้องไปซื้อพริกเพิ่มไส้กรอกอะแม่ค้าให้พริกน้อย สามเม็ด
อืม
คำเดียวไม่พอเลย ให้มากก็ขาดทุน
พริกแพง
อยู่ปทุมนี่เองโอ้ใกล้ๆนี่เอง
ใกล้ไหน
เพราะป้าถามอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวอ่านก่อน
อ๋อ ปทุม
มีความรู้สึกเผ็ดไหม
เผ็ดไหมไม่เผ็ด
เหมือนกินผักอ่ะเหมือนกินแตงกวาอะไรพวกเนี้ยเฉยๆอ่ะ ไม่รู้ อาจจะเผ็ดแต่ว่ามัน
ผมอ่ะผม
มันไม่ มันยังไม่ถึงหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้
น้องแพรเรียกร้องผักแพรวป้าไปเก็บมาให้จากต้นเลยผักแพรวเราก็ปลูกเอง
ขอบคุณค่ะ
เอายายมา อิ่มแล้วไปแล้ว
อืม
เอ้า มากินต่อสิ
อิ่มแล้ว
เราจะไปอิ่มได้ไงอ่ะเนาะ
ป้ายังไม่กินเลย
ยังไม่ได้เต้นเลยยังไม่ได้เต้นเลย
ป้ายังไม่ได้กินไง
ป้ายังไม่กินเลยนะ
โอ้ยป้าเอง ให้ป้ากินอะไรอ่ะ
กินขนมจีนไง
เออ
โอ้โห
อ่ะ กินขนมจีนกับพริกเนี่ยอ่ะ
อุ้ย
ถ้วยป้า
ป้าไม่อยากเรียนแบบป้ากินเป็นกะละมังนะคะทุกคน
พริกเด้อบ่แม่บักแดง
จ้า
<laughs>
จ้า
อ๋อเอาเอาพริกมาอ่ะ
โอ้โห
ยายจะกินหมดนี้จะท้องแตกนะ
ครึ่งกิโลได้เนี่ย
เจ้าอย่าตะกะเกินไปค่อยขอร้อง
ขี้แกพาไปโรงพยาบาลบอกโอ้ยเรื่องท้องไส้ฉันไม่มีปัญหา
เอาพริกเอาพริกได้ไหมไม่งั้นหนูท่วง
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิป
โอ้
แล้วนะ
แล้วนะคะ รบกวนฝากทุกคนกดไลค์
มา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 ทุกคนมา
กดแชร์กดซับสไครบ์
อันเนี้ยผักอันนี้มันจะเผ็ดๆนะ
และกดกระดิ่งแจ้ง
ใช่ใช่
มันจะเผ็ด
เตือนให้
ใช่มันจะมี
นิดนึง
หน่อยนะคะ มีคำถามหรือว่า
มันก็ไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกหรอกแพร
สงสัยอะไ
มันก็จะ
เหรอ
แล้วที
รก็
เป็นแบบ
ตัวเองกินพริกอ่ะ
สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวจะมาตอบทุก
แต่หนูรู้สึกผักพวกเนี้ย
ใช่
คอมเมน
มันเผ็ด
ใช่มันจะมีแบบ
ต์เลยค่ะขอบคุณทุกคน
อืม
ปลาปลานะ
มากค่ะ